ศูนย์เขาแต่ไฟ
ฮะ
ไฟ
เอาปาดมาขอแห้งแต่ไผ
เปิดประตูให้กูมึงกันนะ
เอาไม่หยังแม่เจ้ามี
กูศูนย์กูที่บ่ปากดอก
เอาไล่ทางนอกออกน้ำเนี่ยมันหล่นลงมาหันน่ะ
กูศูนย์กูศูนย์
อุ้ยตาย
เบาหวานกูสิขึ้นอีห่ากินมึงเอ้ย
ป้าจะสิแต่งตัวไปใส่แม่
กูสิแต่งตัวไล่สดจังหน่อยกูสิขายปลาแดก ว่าสิกินข้าวแซ่บๆสักกันมื้อนี้บ่ได้กินข้าวจังแท้กินมาม่าเท่าแต่มื้อเช้านี่
ป้า เอาไปหยังจังมาขึ้นใส่ลูก
ปิ้งปลาแล้วว่าสิกินปิ้งปลาแล้วก็สิกินแตงโมกับข้าวฝากแตงโมฝากไปซื้อแตงโม30 บาท
หนูก็ซื้อ
มึงบ่เบิ่งติสุหน่วยละ30 บาทมึงเบิ่งบ่เห็นว่าหน่วยใหญ่มันก็เสียวรถตี
เอาหนูก็ซื้อ
มึงก็บ่แยกเบิ่งข้างนี่แน่
ใส่
กูว่าสิพากูบีบหรูรัวบัดนึงมึงก็สิกดออกมึงเป็นแมนมันเป็นตาบอลหรูบ่นี่ มันแม่นมันหรูหน่อยๆมันหรูเบิดหน่วยนี่มึงคิดเบิ่งเนี่ยเฮ้ย มึงสิกูกินจังไดกูถามก่อน รู้กับรู้โพดรู้พ่อมึงเนี่ย
ป้าก็มาปาดส่วนมันหรูออกก็กินหัวทั้งพุ่นก็ได้ตัว
เดี๋ยวนี้มันเน่าไปหอดข้างในแล้วมึงมาสิประหยัดปานนั้น
ป้าดมาขึ้นใส่ลูกใส่เต่าข้างแน่แต่บัดนี้
บ่แม่นว่าแต่กูขึ้นนี่เบาหวานกูก็ขึ้นบ่เบาหวานนี่หามึง เบิ่งเนี่ย เอามาคืนนะ30 บาทกูอะ เงินยังหายาก
เอาซี่เอาซี่แม่
อารมณ์เสียแล้วกูมื้อนี้
แม่
ฮะ
บ่เอาเงิน30 บาทคืนก็ได้ดอกเอาวันนี้คืนไปซะ
มันกินกับเขาได้สบกับปุ่มมังกรน่ะ
เอาหมากแก้วมังกร3หน่วยเอาแทนเงิน30 บาทเอา
มันกินกับเขาบ่ได้
เฮ็ดจังได๋ซั่นบัดนี้
เอาเงินคืน
<laughs> ป๊าดนี่ติ
เน่าก็คือเน่าโพดเน่าโพดเน่าหน่อยๆกูก็สิปาดกินอยู่นี่มันเน่าเครื่องหน่วยผลไหมเนาะ กูเดมือเข้าไปกูว่าสิรู้บัวลงไปในผลซะไดบัว
แตงโมร้านแม่ตึมเดี๋ยวมื้ออื่นจะไปคืนเลาถ่ายให้เลาเบิ่งเป็นหลักฐาน
เอาว่างไปใส่
ว่ามันอีหยังจังโวยวายคักแน่แถว่าซั่นดอกเอาไปไว้หม้องทางนอกพุ่นตัวสิมาไว้นี่จังได๋เหม็นตายต้นตัว
ว่างไปใส่ ขออนุญาตทุบสนามมึงได้ปะ กูศูนย์ กูเลยสิกูน่ะว่าใจดีคือดอกไม้อยู่หูกูแล้วกูสิบอกให้
ป๊าดชุดไล่ขายน้ำปลาร้าตินี่
เออ
ว่าเป็นหยังได้ยินแต่เสียงโวยวายติว่าซั่นดอก
ไปกินข้าวจะข้าวกัน
จ้าเดี๋ยวลูกสิเอาคืนให้ดอกเงิน30 บาทนั่นน่ะ
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ได้ของไม่ต้องเลี้ยง
ไปก้อนบาทนี่
เอาจอจงมาจมให้เลี้ยงแตงโมเนี่ยใส่สุดถึงขนาดเนี่ย
อย่างเดียวคักๆละ
ป๊าดที่โท
ชุดสวยค่ะ